ทำไมอ่ะ เราทำงานเข้าขากันดีทำไมต้องมาอยู่กับคุณไล่ กลัวเลือกข้างผิดกันจริงเหรอ
เรื่องพวกนี้นายไม่เข้าใจหรอก
ไม่ต้องถามแล้ว
พูดไปนายก็ไม่เข้าใจ
เออ
นี่นายมาทำงานได้ไม่นานไม่ต้องใส่อารมณ์หรอกนะ
อย่างง่าว อืม
ไม่ต้องพูดจาคลุมเครือ มีอะไรก็พูดตรงๆเพราะอะไร
เพราะว่าเขาเห็นแก่ตัวไม่สนความรู้สึกคนอื่น
ชนรถคุณไล่แต่ไม่รับผิดชอบ
เออ
นิสัยไม่ดีถามใจแคบ
อืม เออชัดไหม
พฤติกรรมอย่างกับเด็กประถม
อืม
พี่เจิ้งไม่มีทางไม่รับผิดชอบไม่เกี่ยวกับเขาแน่ พวกนายไม่มีหลักฐานอย่าใส่ร้ายเขา
เรื่องเครื่องทำความชื้นมีคลิปเป็นหลักฐานปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
โอ้โลกสวย อืมอืม
เครื่องทำความชื้นเหรอ
อ่ะดูในกล้องวงจรปิดเห็นเขาทิ้งเครื่องทำความชื้นลงถังขยะหยิบโดยไม่ถามก็คือโจรทิ้งโดยไม่ถามเลวยิ่งกว่าโจรซะอีก
เฮ้ยพวกนายเข้าใจผิดแล้ววันนั้นเจ้าเครื่องนี้นะ
โอ้ยเสียงดัง
ทำอะไรทำอะไร
โลกสวยอีก
นี่มันห้องพักผ่อน รบกวนสมาชิกทีมของฉันเหรอ
ผมอยากอธิบายกับพวกเขาว่าวันนั้น
นี่ไม่มีคิวนายพูด
อืม
คุณไล่
การเตรียมการที่ซิลเวอร์ทรีมาฮ่องกงมีเรื่องที่ฉันจะเพิ่มเติม เป็นความลับ ไปที่ห้องฉัน
รับทราบ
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 นี่ฟังฉันอธิบายก่อนสิ
เย่อธิบายอะไรอีกหัวไวหน่อยดินี่เป็นความลับนะ
ฟังแล้ว
ฉันต้องอธิบายว่าเครื่องทำความชื้นมัน เฮ้ยโหย
อหลง เดี๋ยวคุณเจียงทานมื้อเช้าเสร็จจะเข้าบริษัทนายไปส่งเข้าเหมือนเมื่อวานก็พอ
พี่เจิ้งเดี๋ยวจะเป็นอย่างเมื่อวานไหมที่ปาปารัสซี่โผล่มาเราต้องเอาไปอีกทางเส้นนั้นผมยังไม่ชินเลย
ใจเย็นๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนายจำไว้สองข้อ หนึ่งความปลอดภัยของลูกค้าสองวิทยุสื่อสารจัดการเองไม่ได้ก็ให้คนอื่นช่วย
รู้แล้วครับอาเจิ้ง
ฮะ
สอนเด็กใหม่อยู่เหรอพี่ชิวอาหลงเมื่อคืนคุณเจียงนอนดึกมากบ่ายนี้มีประชุมสำคัญต้องเข้า เขาจะนอนบนรถสักพักวันนี้ฉันขับเองนายไปเปิดแอร์รอ รับทราบ นี่ ได้ยินว่าลูกน้องนายอยากย้ายทีม ฉันในฐานะที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยของคุณเจียงคนรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
โยกย้ายทีมเป็นเรื่องปกติ
ไม่เกี่ยวกับพี่เจิ้ง ผมรู้แล้ว พวกเขาลือว่าพี่เจิ้งขับรถชนคุณไล่แล้วหนี คุณไล่ผู้อย่างมั่นใจ รอยบนรถของเขาเหมือนสีของรถพี่
รถฉันโดนขูด แต่โดนขูดบนถนน ไม่ใช่ที่ลานจอดรถและไม่ใช่รถของคุณไล่
อาเจิ้งเป็นคนยังไงพวกเขาไม่รู้เหรอ คุณไล่พูดอะไรก็เชื่อไม่มีสมองเหรอ นั่นเพราะว่าพวกเขาคิดว่าพี่ทิ้งเครื่องใช้ไฟฟ้านั่น
เครื่องทำความชื้นน่ะเหรอ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
เอ้าเป็นอะไร
ผมเห็นห้องพักผ่อนไม่มีคนไม่ได้ปิดเครื่องทำความชื้นผมก็เลยจะปิดคิดไปถึงตอนดึงปลั๊กจะถูกไฟดูดโอ้ย
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
เอ้ย สายจะขาดอยู่แล้วไฟก็ต้องรั่วสิ
ที่จริงเปลี่ยนสายไฟก็ยังใช้ได้ตอนนี้ไม่ได้แล้วผมทำพัง
พังแล้วก็ไม่ต้องวางไว้ที่นี่ นายไปพักก่อนฉันเอาไปทิ้งเอง
ถ้าผมไม่ทำเครื่องทำความชื้นเสียพี่จะไม่ถูกเข้าใจผิดผมจะไปอธิบายเอง
ไม่ต้อง
ทำไม
นายก็รู้ว่าเราเป็นบอดี้การ์ดอาจจะต้องเสี่ยงชีวิต ความเชื่อใจกันระหว่างทีมสำคัญมากไม่เชื่อใจฉันเพราะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ความสัมพันธ์เปราะบางแบบนี้ร่วมงานกันต่อไปก็ไม่มีความหมายอย่าอธิบาย
แต่ว่า
และห้ามพูด
願望是渡過那些軟浪，找個會呵護我，叫我不用每日怯慌。願望是受過那些碰撞，找個會攙扶我。